วันนี้เราจะมาซอยทรงฟาร่าสั้นปลายสวอนให้ดูนะคะ ตามคำเรียกร้องค่ะ ช่อแรกเราจะหงายมือนะคะ ตัดไกด์ไลน์ไว้ก่อนค่ะ ส่วนช่อที่2เราจะคว่ำมือนะคะ ยกระดับจากไกด์ไลน์ขึ้นมาสูงขึ้นประมาณ1เซนนะคะ แล้วก็บิดนะคะ คว่ำมือบิดนะคะ แล้วก็ตัดค่ะ เพื่อให้ผมยกไล่ระดับชั้นนะคะ ทำเหมือนกันทุกช่อเลยค่ะ จนถึงช่อสุดท้ายนะ คือช่อบนสุดนะคะ ผมถ้ายาวเกินไปก็ตัดออกก่อนนะคะ เพื่อจะได้ไม่รุงรังค่ะ ดึงผมลงมาตัดประมาณ 45 องศานะคะ ยกขึ้นจากเดิมความสูงประมาณ 1 เซนนะคะ จากช่อที่เป็นไกด์ไลน์นะคะ ยกสูงประมาณ 1 เซนค่ะ ดึงลงมาตัดประมาณ 45 องศานะคะ ทำเหมือนกันทุกช่อเลยค่ะ จับมือคว่ำลงนะคะ คว่ำมือลงแล้วก็บิดนะคะ บิดเล็กน้อยค่ะ บิดเพื่อให้ผมไล่ระดับชั้นนะคะ ถึงช่อสุดท้ายแล้วค่ะ ข้างบนช่อสุดท้ายแล้ว เรามาตัดด้านข้างกันค่ะ ทีนี้ ช่อด้านข้างเราจะใช้ไกด์ไลน์ที่เป็นช่อข้างหลังนะคะ วัดระดับ ตัดให้เชื่อมกันค่ะ คว่ำมือนะคะ ช่อแรกก็หงายมือเหมือนกันกับท้ายทอยนะคะ ดึงด้านหน้าออกมาตัดนะคะ ดึงผมโน้มมาข้างหน้าค่ะ ตัดมุมออกค่ะ เพื่อให้เป็นแนวทะแยงนะคะ คว่ำมือทะแยงมือนะคะ ช่อด้านข้างเราจะทะแยงมือนะคะ เวลาเราตัดด้านหน้าเราจะดึงโน้มไปด้านหน้านะคะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ตัดด้านหน้า ตัดด้านข้างค่ะ เราจะดึงมือโน้มไปด้านหน้าค่ะ ดึงมือโน้มไปด้านหน้าแล้วก็บิดมือนะคะ เป็นแนวทะแยงค่ะ ตัดให้เชื่อมกับช่อข้างหลังค่ะ ผมจะได้เป็นแนวเดียวกันนะคะ ข้างนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะ ทำแบบเดียวกันเลย ดึงโน้มมาด้านหน้านะคะ ช่อด้านข้างเราจะดึงโน้มมาด้านหน้าแล้วตัดตรงมุมออกนะคะ เพื่อให้เป็นแนวทะแยง คว่ำมือ จับบิดขึ้นนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตัดค่ะ ดึงมาเชื่อมช่อด้านหลัง ปิดมือเป็นแนวทะแยงนะคะ ดึงโน้มไปด้านหน้าค่ะ ส่วนด้านข้างก็ดึงมาด้านข้างเลยค่ะ เรามาตัดด้านหน้ากันค่ะ ดึงลงมาประมาณครึ่งจมูกนะคะ ความยาวของด้านหน้าพอตัดเสร็จก็จะดีดไปอยู่บนคิ้วพอดีค่ะ จับเชื่อมกันนะคะ ด้านข้าง ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยค่ะ เป็นแนวทะแยงนะคะ ข้างหน้าก็เช็คผมนะคะ ยกผมขึ้นเช็ค ทำเป็นกลีบส้ม รอบศีรษะเลยนะคะ ทำเหมือนกันค่ะ รอบศีรษะเลย จับไกด์ไลน์ขึ้นมาวัดค่ะ ไกด์ไลน์บนกลางศีรษะนะคะ จับกลีบส้ม ตัดรอบศีรษะเลยค่ะ ทำเหมือนกันทุกช่อเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็พันแกนได้เลยนะคะ แล้วเราก็มาหยอดน้ำยาดัดอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็คลุมด้วยพลาสติกค่ะ เพื่อให้ผมหยิกเร็วขึ้น ทิ้งเวลาไว้ประมาณ 15 ถึง 30 นาทีนะคะ แล้วก็มาเช็คผมดูนะคะ เพราะถ้าผมเด้งกลับนะคะ ก็แปลว่าใช้ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ล้างด้วยน้ำเปล่าแล้วมาโกรกค่ะ ทิ้งไว้ 15 นาทีค่ะ แกะแกนออกแล้วก็ใส่น้ำยาโกกทิ้งไว้อีก 5 นาทีนะคะ เพื่อกระชับลอนผมค่ะ หลังจากนั้นก็ทำทรีทเมนต์บำรุงแล้วก็ล้างผมให้สะอาดนะคะ ก็จบงานดัดนะคะ ต่อมาก็จะเป็นการไดผมค่ะ ไดเหมือนกันทุกช่อทุกชั้นเลยนะคะ ไดแบบนี้เหมือนกันทุกช่อทุกชั้นเลยค่ะ ส่วนกระบังหน้านะคะ ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะ เพราะว่าคลิปนี้จะไม่ได้ทำกระบังให้ดูค่ะ งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ฟาร่าปลายสวอนค่ะ เป็นฟาร่าสั้นปลายสวอนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ